สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็มาสวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อสองวันที่แล้วน้องหายไปไหนทำไมถึงไม่ได้มาทำคลิปนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเครียดเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องลูกกับสามีนะคะ ให้ฟังนะคะ เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะไปฟังเรื่องที่น้องเล่านะคะ ยังไงน้องก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อสองวันนี้ใช่ไหมคะว่าทำไมน้องถึงไม่ทำคลิปนะคะ เพราะว่า น้อง น้องยุ่งนะคะ ใน ในการเดินเรื่องนะคะ ทำเอกสารหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง เกี่ยวกับการเดินทางกลับประเทศไทยอีกครั้งนะคะ ในวันที่เก้า มีนาคมนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม ตามแผนที่ ที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะ มันลุ้น มันลุ้นแค่ว่า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนขึ้นเครื่อง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ว่า ผล ผลตรวจเราจะเป็นยังไงนะคะ ทำไมน้องถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมคะ น้องก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่า เออ ก็คือว่า เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ น้องพยายามติดต่อนะคะ โทรสอบถามนะคะว่าเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าแบบยังไงว่าถ้าเกิดเราเดินทางกลับประเทศไทย แล้วผลเราเป็นบวก เราจะต้องทำยังไง ถ้าเราอยากกลับประเทศไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าน้องก็ได้คำแนะนำมานะคะว่าเออเราต้องแบบว่า มีใบรับรองแพทย์นะคะ ว่าเราเคยเป็นผู้ป่วยโควิดก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ย คือดังนั้นเรา เชื้อที่อยู่ในร่างกายของเราไม่สามารถแพร่เชื้อต่อคนอื่นได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ นี่คือปัญหาหนักนะคะ ที่น้องเครียด ในตอนนี้นะคะ เครียดแบบ นะแบบไม่มีกระจิตกระใจจะจะทำอะไรเลยค่ะ พูดง่ายๆว่าถ้าใครเคยอยู่ในในภาวะแบบเหมือนน้องนะคะ เหมือนเราคาดหวังอะไร คือเราวางแผนอะไรแล้วแบบ เหมือนมันไม่ได้เป็นเป็นไปตามที่เราคาดหวัง คือมันก็จะเสียความรู้สึก อะไรประมาณนี้ค่ะ เสียความรู้สึกไม่เท่าไหร่ แล้วเรามีเรื่องเครียดดับเบิลอีกก็คือ เราเป็นห่วงแม่ คือเรารู้ว่าแม่เราไม่สบายที่เมืองไทย เราอยากกลับไปเยี่ยมท่าน ไปดูแลท่าน ในช่วงที่ท่านป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือณครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ คือเรารู้แหละว่าเราเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้ว เรา เราเลือกที่จะทำตรงนั้นให้มันสมบูรณ์แบบไม่ได้ แต่ณตอนเนี้ยท่านไม่สบายอ่ะ เราก็อยากกลับ ไปในช่วงเวลาหนึ่งที่ท่านไม่สบายอยากกลับไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่น้อยนิดที่เรามีเวลาได้อยู่กับท่านอ่ะ อย่างน้อยเราก็อยากกลับอะค่ะ คือมัน พูดง่ายๆว่าน้องก็ นะครอบครัวน้องทุกคนมัน ก็มีแบบว่ามีความคาดหวังกันหมดไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นน้องเป็นน้องพอใจเป็นป๊าป๊าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราวางแผนทุกอย่างแล้วมันไม่เป็นตามแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เสียความรู้สึกนะคะเนี่ยค่ะนั่งทำคลิปไปนั่งดูกระเป๋าเดินทางนะคะน้องก็ยังไม่เก็บออกนะคะมันก็ทำให้รู้สึกแบบว่า <laughs> อะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะจะวางแผนเดินหน้าต่อแบบนะทำงานก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ เรายังมีเป้าหมายว่าเราอยากกลับไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะน้องก็เป็นเหมือน มีใครเป็นเหมือนน้องไหมคะแบบเสพข่าวเรื่องการเสียชีวิตของไอ้ ดาราไทยนะคะเหมือนตอนนี้น้องกลายเป็นนักสืบโซเชียลเลยนะคะ <laughs> ก็ติดทุกขอบโต๊ะข่าวเลยนะคะไอ้ก็ติดทุกข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออเสพทั้งข่าวดาราเสพทั้งข่าวแบบ ไอ้ รัสเซียกับไอ้ยูเครนนะคะคือเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือนเหมือนระบบประสาทสมองอ่ะเออเราจะเอาเรื่องไหนก่อนอะไรเงี้ยนะคะ <laughs> มีใครเป็นเหมือนน้องไหมคะ <laughs> กว่าจะนอนก็ตีหนึ่งตีสองนะคะดูอยู่นั่นแหละค่ะแบบ นะเสพติดข่าวแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ <laughs> ค่ะนั่นแหละแล้วก็ เมื่อสองวันที่ผ่านมานะคะน้องก็พยายามโทรถามเช็คเกี่ยวกับการเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ และทำไมน้องเครียดมากใช่ไหมคะเพราะว่าประเทศสวีเดนนะคะเมื่อ เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะคะเขาก็ เขาก็แบบว่าเหมือนทุกคน เปิดให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบตามปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านค้าหรือว่าสถานที่ต่างๆคือเขาก็เปิดปกติแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นการออกใบรับรองแพทย์ตรงเนี้ยมันไม่มีแล้วค่ะน้องก็ไม่รู้จะไปขอตรงไหน มันไม่มีไอ้ คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลตรงไหนเขาออกให้ได้อะไรเงี้ยค่ะน้องก็เลยกังวลนะคะเพราะว่าน้องเคยเป็นผู้ป่วยที่มีเชื้อก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าอาการเรามันจะไม่มีหรือว่าอะไรเราไม่ได้เรามองว่าเราเป็น คนปกติแล้วเราไม่ได้ป่วยแล้วแต่ว่ามันยังตรวจเจอเชื้ออยู่ น้องก็กังวลไงคะเพราะว่าน้องไม่มีใบรับรองแพทย์ใช่ไหมคะกลัวว่าผลตรวจอีกรอบ พี ซี อาร์ อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นบวกอะไรเงี้ยแล้วเราไม่มีใบรับรองแพทย์ที่จะไปโชว์ แล้วเราก็อยากกลับไทยค่ะทุกคนค่ะ มีใครมีความรู้สึกเหมือนน้องไหมคะทุกข์มากๆเลยคือเราอยากกลับไทยอ่ะ คือเราอยากกลับไปหาแม่ และอย่างน้องก็อยากพาน้องพอใจไปทำไอ้ บัตรประชาชนด้วยน้องพอใจคือเขาเป็นคนไทยใช่ไหมคะเขามาอยู่เนี่ยเขาแปดขวบแล้วอ่ะคือน้องก็อยากพาลูกน้องอ่ะกลับไปทำ ไอ้บัตรประชาชนด้วยแล้วก็อยากไปดูแม่ด้วยอะไรไปเยี่ยมแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือมันยิ่งแบบภาวะกดดันหลายๆรอบ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะมันก็ได้แต่ทำใจ แต่ในคำว่าทำใจของเราอ่ะ มันก็ยังมีความเครียดอยู่ในร่างกายอยู่ในสมองอยู่ มันก็ยังแยกแยะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังเป็นทุกข์นะคะ เหมือนว่าน้อง น้องไม่รู้ว่าน้องจะทำอะไรตรงไหนก่อนนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หัวหน้างานที่น้องเคยไปทำด้วยนะคะ ก็ส่งส่งเมลมาส่งข้อความมาถามนะคะว่า ตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ คือแบบสะดวก จะไปทำงานกับเขาอยู่ไหมช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ให้คำตอบเขาไปว่าแบบนะฉันจะกลับเมืองไทย แต่ว่าฉันก็กลับไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คือผลตรวจของฉันเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฉันก็เกรงใจถ้าเกิดฉันจะติดต่อกลับไปขอทำงานกับคุณชั่วคราวก่อน ก่อนที่ฉันจะได้เดินทางกลับไทยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบบอสก็ดีมากเลยนะคะ ถ้าเธอพร้อมที่จะทำงานเมื่อไหร่เธอก็ติดต่อมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็พร้อมที่จะรับ คือเขามอง เขามองว่ามันมันเป็นปกติแล้วของคนที่นี่อะไรเงี้ย ถามว่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้กลัว มันก็แค่แบบ ในเมื่อมันป้องกันไม่ได้แล้วอะ คือทุกคนก็ต้องยอมรับว่าเออแบบนะติดแล้วให้ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเองอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละมันก็เลยยิ่งทำให้น้องแบบสับสนในหลายๆเรื่องรวมๆกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดภาวะเครียดนะคะ <laughs> น้องก็เลยไม่มีกระกิจใจที่แบบว่าน่าจะทำอะไรเลย เพราะว่าน้องก็ยังไม่ได้รู้คำตอบอย่างแน่ชัดใช่ไหมคะ ก็คือไหนจะต้อง ป๊าป๊าจะต้องโทร ไอไปหาสายการบิน เพราะว่าเราเราซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนหน้านั้น แล้วเราก็ต้องเลื่อนวันเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ คือจากแต่ก่อนไปลงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้คือเราอยากไปลงที่กรุงเทพ ย้ายเปลี่ยนไปลงที่กรุงเทพ เราก็ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะให้เราเสียตังค์เพิ่มขึ้นอีก หกพัน โครน ถ้าเราจะเปลี่ยนไปลงจากภูเก็ตไปลงกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นป๊าป๊าเขาก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันรู้สึกอะไรมันยุ่งยากไปหมดในยุ่งยากไม่พอเราจะต้องมาเสียตังค์เพิ่ม แล้วที่เสียตังค์ไปก่อนหน้านั้น บางอย่างเราก็ไม่ได้คืน มันเลยทำให้แบบ เหมือนเครียด เครียดทั้งป๊าป๊าทั้งน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราสับสนอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยเลื่อนเลื่อนแบบว่าเหมือนประมาณว่า โอเค เดี๋ยวไปลงภูเก็ตเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากแต่ก่อนเรา book โรงแรมไว้เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องนะลดลงเหลือ สามวัน มันเลยทำให้เรา plan แบบว่าจากแต่ก่อนเรา plan ว่าเออได้กลับไทยด้วย ได้ไปพักผ่อนแบบสบาย ในในช่วงที่แบบว่านะไปชาร์จแบตเติมพลังในช่วงที่เราอยู่ในช่วงกักตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด ณ ตอนนี้มันเลยทำให้เราแบบนะจากโรงแรมที่เราอยากพัก ผ่อนโรงแรมเนี้ยเราก็ต้องเปลี่ยนไปพักโรงแรมอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย คือมันเลยทำให้เรา เสียเวลาหลายต่อแล้วเสียตังค์เพิ่มไปอีกหลาย หลายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เสียความรู้สึกนะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องได้ไปลงที่ภูเก็ตอีกนะคะ ไปจองที่ภูเก็ตอีกอะไรเงี้ย ถ้าได้กลับนะคะ <laughs> วงเล็บนะคะ ถ้าได้กลับนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็ลุ้นอย่างเดียวเลยค่ะ เราก็ต้องไปลงที่ภูเก็ตอีกนะคะ ไปพักที่ภูเก็ต ตอนนี้เราก็ยัง book ที่ภูเก็ต ที่แบบว่าใช้สำหรับจองโรงแรมไว้สำหรับไอ้สมัครไทยพาสนะคะ เราก็จองไว้สามคืนนะคะ พอหลังจากที่เราไปที่เมืองไทยแล้ว เราก็ถึงจะไปจองที่โรงแรมอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ถึงจะมา plan กันอีกว่าเออจะไปพักต่อที่กรุงเทพอีกไหมอะไรเงี้ย คือน้องมี plan กับเมืองไทยครั้งเนี้ยมีอะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ไหนอยากจะทำพาสปอร์ตด้วย ต่อพาสปอร์ตด้วยอะไรเงี้ย บัตรประชาชนให้ลูกด้วย คือแบบธุรกรรม ทางด้านธนาคารหรืออะไรหลายๆอย่างที่เราอยากไปทำจัดแจงให้มันเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ย พอมันไม่ได้เป็นตามเป้าแล้วมันก็เลย ทำให้เราแบบผิดหวังและเสียความรู้สึกไงคะ ณ ตอนนี้ก็คือทำใจได้แค่รอนะคะ คือตอนนี้ป้าป้าก็ยื่นสมัครไทยพาสไปเรียบร้อยแล้วก็ รออย่างเดียวนะคะ และอีกอย่างน้องก็พยายามโทรติดต่อไอ้ไปทางเมืองไทยก็ไม่มีคนรับสายนะคะ ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไร คือน้องอยากรู้ว่าถ้าเรามี มี คิว อาร์ code ของไทยพาสก่อนหน้านั้นแล้วน้องได้ทั้งสอง สองไง สอง คิว อาร์ code เลยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยแบบว่า นะ น้องก็เลยอยากรู้ว่าเราสามารถใช้ คิว อาร์ code ตรงเนี้ยไทยพาสเดิมอะ เข้าไทยได้ไหมอะไรเงี้ย ดังนั้นน้องก็เลยไม่ได้คำตอบอะไรเลยนะคะ ดังนั้นป๊าป๊าเขาก็เลยเพื่อความชัวร์ฉันสมัครใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะยังไงเราก็จะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่เก้า ฉันคิดว่าฉันขอ คือเขาเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ คือกฎการกักตัวแค่หนึ่งคืน แล้วก็คืนที่ห้าก็ตรวจไอ้แบบธรรมดา ก็ออกได้เลย ก็ไปไหนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นป๊าป๊าเขาก็เลยสมัครใหม่นะคะ เราก็ต้องรอ ก็ภาวนาว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้ก่อนเดินทางน้องก็ขอให้เราได้ ได้รับไอ้ การตอบรับจากไทยพาสว่าผ่านแล้วอะไรเงี้ยนะคะ และตอนนี้ก็ รอลุ้นอย่างเดียวนะคะว่า พี ซี อาร์ test ผลจะออกมาเป็นลบไหมนะคะ ยังไงน้องก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็น้องก็จะเล่าเรื่องพ่อกับลูกให้ฟังนะคะ ป๊าป๊ากับน้องพอใจนะคะ ก็คือว่า นะ ผลอะไรทุกอย่างเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าเราจะได้บินกลับประเทศไทยไหมนะคะ เพราะว่าเราต้องรอลุ้นผลตรวจใช่ไหมคะ โควิดใช่ไหมคะ ว่ามันจะเป็นลบไหมอะไรเงี้ย พ่อกับลูกทะเลาะกันแล้วค่ะทุกคน ทะเลาะกันเรื่องอะไรใช่ไหมคะ น้องก็จะเล่าให้ฟังนะคะ นะ น้องก็แบบจากเครียดๆอยู่อ่ะ มันทำให้เราแบบ นะ หัวเราะมีรอยยิ้มขึ้นมาได้นะคะ ก็คือแบบว่าพ่อกับลูกเขาก็นอนคุยกันนะคะ ก็คือ น้องก็อาบน้ำนะคะ ก็คือออกมาป๊าป๊าก็เอาน้องพอใจเข้านอนแล้วนะคะ พ่อกับลูกเขาก็คุยกันนะคะ ว่าเออ น้องพอใจก็บอกป๊าป๊าว่าป๊าป๊าถ้ากลับเมืองไทยครั้งนี้นะฉันขอได้ไหมอ่ะฉันขอเหมาเซเว่นอ่ะคือด้วยความเป็นเด็กนะคะเขาก็พูดแบบสไตล์ของเด็กอะเนาะเขาก็ฉันขอเหมาซื้อขนมและซื้อนมทุกอย่างในเซเว่นได้ไหมที่ฉันเคยกินอ่ะคือแบบน้าชดเชยให้ฉันฉันไม่อยู่สวีเดนอ่ะสองปีแล้วฉันไม่ได้กินขนมที่เมืองไทยเลยเขาก็พูดอย่างเงี้ยนะคะ ฉันขอเหมาเซเว่นนะอะไรเงี้ยป๊าป๊าเขาก็พูดแซวนะคะเขาก็เห็นน้องออกมาเขาเลยว่าที่รักเนี่ยน้องพอใจเขาบอกฉันว่ากลับเมืองไทยเขาจะซื้อแค่นมที่เซเว่นกล่องเดียว น้องพอใจเขาก็โกรธนะคะเขาก็บอกไม่ใช่ป๊าป๊าฉันบอกฉันจะเหมาทุกอย่างในเซเว่นอะไรเงี้ยป๊าป๊าบอกไม่ใช่เธอบอกเธอจะซื้อแค่นมแค่กล่องเดียวอะไรอย่างงี้นะคะ น้องพอใจก็เลยโกรธป๊าป๊านะคะก็เลยบอกพ่อนะคะว่าเออป๊าป๊า ฉันโกรธเธอแล้วเธอไปนอนที่ห้องเธอเลยไปคืนนี้ฉันจะนอนกับแม่ฉันอะไรเงี้ย ฉันจะบอกแม่ฉันว่าฉันจะเหมาเซเว่นฉันไม่คุยกับคุณแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ น้องก็เลยพูดกับป๊าป๊ากับน้องพอใจนะคะอะไรคนเป็นแม่เครียดจะตาย กลัวจะไม่ได้กลับไทยยังไม่ได้กลับเมืองไทยเลยพ่อกับลูกทะเลาะกันเรื่องซื้อของที่เซเว่นแล้วมันอะไรยังไงเนี่ยน้องก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ ป๊าป๊าเขาก็เลยว่าฉันล้อเขาเล่นที่รักอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องพอใจคือเขาเป็นเด็กนะคะเขาก็งอนพ่อ ไม่เธอจะพูดเล่นก็ช่างฉันโกรธเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป๊าป๊าเลยเธอโกรธฉันฉันไม่ซื้อให้เธอนะคะน้องพอใจไม่เป็นไรฉันไม่ขอเงินคุณหรอกฉันขอเงินแม่ฉัน มันก็แบบนะเป็นโมเมนต์เล็กๆนะคะที่เขาทำให้เรามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะจากในแบบในตอนที่เราเครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้น้องก็ได้แต่ทำใจนะคะน้องก็บอกพ่อกับแม่แล้วนะคะว่าเออถ้าผลตรวจครั้งเนี้ย ก็คือเราไม่สามารถบินกลับเมืองไทยได้อะไรเงี้ยก็คือ ได้แต่ทำใจน้องก็บอกพ่อแล้วว่าเออคือไม่ต้องคาดหวังแล้วนะก็คือตอนนี้คือภาวนาอย่างเดียวว่าให้ประเทศไทยเปิดโดยไม่ต้องมาขอไทยพาสหรือว่าอะไรให้มันยุ่งยากคือแบบ ใครอยากกลับก็กลับได้ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับได้เลยอะไรเงี้ยคือรอลุ้นอย่างนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยน้องก็จะได้โฟกัส นะไปทำงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะน้องก็เลยอยากมาเล่ามาแชร์ให้ฟังนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมไม่ได้ลงคลิปก่อน สองวันที่ผ่านมานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องก็ต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจในช่องแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนนะคะยังไงนะคะน้องก็ขอให้ทุกคนนะคะปลอดภัย ไอ เกี่ยวกับโรคโควิดนะคะทุกคนนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ